ประเด็นที่สาม ในกลุ่มนั้น มีผู้สมัครที่มีคุณภาพสูง จบปริญญาโทจำนวนเก้าคน จบด็อกเตอร์หนึ่งคน จบปริญญาตรี สามใบสองใบ จำนวน สามสี่ คน และในจำนวนนั้นก็จบ ในต่างประเทศ ในระดับในระดับปริญญาโท ผมจึงไม่เชื่อโดยสุดจริตใจว่าการมาเลือกตรงนั้นในระดับ ขั้นต้นก่อนเข้าสู่ระดับไฟในระดับอำเภอเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ และทำให้การเลือกตั้งตรงนั้นไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ผมอยู่ตรงนั้น ผมได้ยินตรงนั้น และผมก็จดไว้ว่าเบอร์ที่กาซ้ำซ้อนนั้นมีกี่คน ห้าถึงหก คนที่กาเบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์ห้าเบอร์สิบ จึงเป็นที่มา ในการแจ้งเบาะแส กับคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันนี้เพื่อให้ตรวจสอบ การเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาในระดับอำเภอเขตปทุมวัน ผมเรียกร้องให้ตรวจสอบประเด็นที่หนึ่ง ให้ตรวจสอบว่า จำนวนบุคคลที่ไม่กาให้กับตัวเองแม้แต่ เบอร์คะแนนเดียวนั้นมีจำนวนกี่คน และผมให้ตรวจสอบว่าในจำนวนของผู้ที่ได้รับกา ไม่ว่าเบอร์หนึ่งเบอร์ใดก็ตามแต่ไปกองอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด คนนั้น เป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่อย่างไร และถ้าเป็นจริงอย่างนั้นนี่คือการฮั้ว การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในระดับขั้นต้น ก่อนเข้าสู่ระดับไฟเพื่อเป็นตัวแทนของระดับอำเภอ